สวัสดีครับ กลับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประจำวันเสาร์ที่ 28 มกราคม 2566 ในช่วงบ่ายนะครับ สำหรับพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง จะมีอากาศหนาวกับมีลมแรง โดยอุณหภูมิจะลดลงได้อีก 1-2 องศาเซลเซียส ลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดของบ่ายวันนี้คาดว่าจะอยู่ที่ 24-27 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดของเช้าวันพรุ่งนี้คาดว่าจะอยู่ที่ 12-15 องศาเซลเซียสครับ สำหรับพยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้านะครับ ในช่วงวันที่ 28 มกราคม ถึงวันที่ 3 กุมภาพันธ์ ในช่วงแรกนะครับ 28 ถึง 31 มกราคมนะครับ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจะมีอากาศหนาวกับมีลมแรง โดยที่อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส ลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดของช่วงนั้นอยู่ที่ 24-28 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 13-15 องศาเซลเซียส ช่วงที่ 2 นะครับ วันที่ 1-3 กุมภาพันธ์ 2566 บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า โดยในวันที่ 2-3 กุมภาพันธ์จะมี ฝนร้อยละ 20-40 ของพื้นที่ โดยที่อุณหภูมิจะสูงขึ้น 3-5 องศาเซลเซียส โดยอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นอยู่ที่ 29-32 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 15-18 องศาเซลเซียสครับ ในช่วงนี้ก็ขอให้พี่น้องประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศที่หนาวเย็นนะครับ และกลับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศได้อีกครั้งในช่วง ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน